ปลูกทุเรียนในสวนยางได้ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ตัดแต่งกิ่งหญ้าโอ้นะครับ เมื่อกี้ตัดหญ้าไม่ทันระวังนะครับ โดนไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ นี่โอ้เสียดายมากนะครับกำลังสวยเลยนะครับ มันแอบอยู่ตรงนี้ โอ้ ตายไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยซ่อมกันใหม่นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการเกษตรทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะชวนเพื่อนมาดูสวนยางของผมนะครับ ซึ่งเป็นสวนยางที่ ผมซื้อมาหลายปีแล้วนะครับ ก็เป็นสวนที่ ปลูกยางนะครับ แล้วก็ปลูกพืชร่วมยางด้วยกับต้นทุเรียนนะครับ ข้างหลังผม ก็ต้นทุเรียนในสวนนี้ก็มีประมาณ เจ็ดแปด ต้นได้นะครับ ที่ ให้ผลผลิตแล้วก็มีที่ยังไม่ให้ผลผลิตก็มีนะครับ ผมก็ปลูกซ่อมแซมไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าสวนนี้นะครับปลูกผลไม้ไปก่อนนะครับ ปลูกเงาะปลูกทุเรียน แล้วก็ปลูก สวนยางทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู ลักษณะของสวนของผมนะครับ นี่ก็คือต้นทุเรียนนะครับที่ปลูกเอาไว้ก่อน ซึ่ง ต้นนี้นะครับยังเล็กอยู่นะครับ และก็นั่น นะครับ แล้วก็ต้นใหญ่ สามสี่ ต้นนะครับ ฝั่งโน้น ส่วนยางนี้นะครับก็ก็มาปลูกทีหลังนะครับ มันก็เลยโตนะครับ ยางนี้ก็กรีดเรียบร้อยแล้ว นี่คือต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่ปลูกในสวนยาง เพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็อยากปลูกทุเรียนด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าเราสามารถแซมในสวนยางได้นะครับ ก็ผมก็ตัดแต่งกิ่งกิ่งยางนะครับดูด้านบน เพื่อให้มันโล่งนะครับ ทุเรียนมันจะได้ ขึ้นนะครับ ส่วนยางก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็กรีดแล้วนะครับ แต่วันนี้ เขาไม่มาตัดยางนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ก็กรีดยางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็คือต้นทุเรียนนะครับที่แซมในสวนยาง นี่นะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่มีสวนยางแล้วก็อยากปลูกพืชร่วมยางนะครับ ก็แนะนำนะครับ ต้นทุเรียนก็สามารถปลูกได้ หลายคนก็ว่ามันผิดหลักนะครับ จริงๆแล้วมันก็ปลูกได้นะครับ นี่ดูของผมนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ขึ้นสวยนะครับ ผมก็ตัดแต่งกิ่งด้านบนนะครับ อาจจะไม่สวยเหมือนที่โล่งกว้างนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนู้น ต้นนู้นนะครับ ก็ขึ้นสูงกว่ายางแล้ว ซึ่งมันปลูกอยู่นานแล้วนะครับ ปีนี้ยังไม่ออกดอกนะครับ อ่านู่นนะครับ แล้วก็มี เงาะนะครับ เงาะหลายต้นเลยนะครับสิบกว่าต้น นี่ฝั่งโน้นก็จะเป็นเงาะนะครับ คือผมจะตัดแต่งกิ่งยางออกนะครับ เงาะมันก็ได้โดนแสง มันก็จะเป็นลูก ก็เป็นทุกปีนะครับ แต่ปีนี้ยังไม่เป็นนะครับ ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นโน้นนะครับทุเรียนยังเล็กอยู่ ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าได้โค่นยางนะครับ ต้นทุเรียนเราก็โตใหญ่พอดีนะก็ให้ผลผลิตพอดีนะครับ ระหว่างนี้ก็กรีดยางไปก่อน เอาผลผลิตจากน้ำยางไปก่อน นี่นะครับ ยางก็กรีดมาเยอะแล้วนะครับ ก็หลายต้นนะครับที่ผมปลูกแซมเอาไว้นะครับ ดีกว่าปล่อยให้มัน โล่งนะครับ ไม่ได้ปลูกอะไร ซึ่ง บริเวณแถบนี้นะครับ ก็น้ำท่วมบ่อย แต่ทุเรียนจมน้ำแถบนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะน้ำมันแค่มาผ่านๆไม่ได้ขังนะครับ ผมจะตัดหญ้าบริเวณนี้ต่อนะครับ ลองมาดูตัวอย่างต้นนี้นะครับ เนื่องจากว่าปลูกเอาไว้แล้วก็ไม่ได้มาดูแลนะครับ ตอนนี้ก็ ย่านเชือกนะครับต้นไม้ ไม้เลื้อยนะครับ ก็ขึ้นเต็มแล้วนะครับ นี่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ กิ่งกระโดงมันนะครับ ก็จะอาจจะหักนะก็ แล้วก็ไม่เจริญเติบโตได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันบังแสงหมดนะครับ เราก็ต้องตัดแต่งนะครับ ตัดตัดแต่งเอาพวก ย่านไม้อย่างนี้นะครับ ออกนะครับ เพื่อให้มันได้เจริญเติบโตนะครับ โอ้น่าสงสารจังเลย เพื่อนๆมาดูต้นนี้นะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ นี่ข้างบนก็จะเป็น กิ่งยางนะครับ ต้นยางในสวนยางเลยนะครับ แล้วก็ต้นนี้ผมปลูกเอาไว้นะครับ ประมาณ เกือบสองปีเหมือนกันนะครับ ก็พร้อมๆกัน นี่ครับตอนนี้ขึ้นสวยแล้วนะครับ เพื่อนๆบางคนก็บอกว่านักวิชาการบางคนบอกว่าไม่สามารถปลูกได้นะครับ ในสวนยาง แต่อยากให้ลองดูนะครับ วิชาการไม่ต้องเยอะนะครับ ถ้าเรามีพื้นที่นะครับ ก็ทดลองทดลองปลูกกันดูนะครับ นี่ของผมก็ขึ้นสวยนะครับ ก็ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ นานๆครั้งก็มานะครับ นี่ก็เริ่มแตกยอดนะ เริ่มแตกยอดอ่อนนะครับ นี่ก็สวยนะครับ ก็ได้แดดบ้างนะครับ เดี๋ยวพอมันโตขึ้นอีก ผมก็จะเลื่อยกิ่งยางออกนะครับ ก็ห่างประมาณห่างกับต้นยางนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าเมตรนะครับ ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปเจ็ดวิธีไล่กระรอกนะครับ นู่นด้านบนนะครับ ก็ยังมี หุ่นนะครับ ยังอยู่อีกแต่ปีนี้ยังไม่ออกดอกนะครับ ซึ่งเป็นต้นทุเรียนที่อยู่ในสวนยางเหมือนกันนะครับ ผมก็ ตัดแต่งกิ่งยางนะครับ มันก็ สามารถแผ่กิ่งก้านออกข้างๆนะครับซึ่งนิสัยทุเรียนเนี่ย มันไม่ชอบต้นไม้ที่เกะกะขวางทางมันนะครับมันก็จะหลีก นี่นะครับ ก็อยู่ในสวนยางของผมนี้ด้วยนะครับ ต้นนี้ก็เกินสิบปีมาแล้วนะครับก็ให้ผลผลิตทุกๆปีก็เกือบร้อยลูกนะครับ ก็จะ ตัดแต่งนะครับตัดหญ้าตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยน้ำกันนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากที่ผมตัดหญ้านะครับพอโล่งเตียนสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะรดด้วยน้ำหมัก ทั้งสองนี้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและก็ผลไม้รวมนะครับก็น้ำสิบลิตรนะครับในถังนี้ ก็เทใส่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าประมาณสักสองฝา สักสองสองช้อนนะครับสองช้อน นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปรดราดบริเวณโคนต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ตัดแต่ง ตัดหญ้านะครับบริเวณโคนต้น ลงเปลี่ยนประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องตัดให้ถึง ดินนะครับให้พอมีต้นหญ้าคลุม ดินอยู่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณโคนต้นนะครับก็ นะครับให้โล่งเปลี่ยนอย่างนี้เพราะว่ากลัว มีมอดมี ปลวกนะครับมาขึ้นที่ต้นนะครับ ครับก็วันนี้นะครับผมก็มาตัดหญ้านะครับแล้วก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า ในสวนยางของผมนะครับสามารถปลูกแซมด้วยพืชอื่นๆนะครับต้นนี้ก็เป็นจำปูริงนะครับฝั่งนู้นก็มีละไมนะครับ ซึ่งผมจะปลูกทุเรียนเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยด้านข้างก็จะเป็นร่องน้ำ ทุเรียนผมก็ปลูกแซมนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องแสงนะครับผมก็จะโค่นโค่นกิ่งเลื้อยกิ่งนะครับยางออกบ้างนะครับเพื่อให้ต้นทุเรียนโดนแสงนะครับ ดูต้นนี้นะครับก้านยาว ก็อายุประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับ นี่ก็สวยเลยนะครับตรงนี้ ส่วนด้านบนก็ได้รับแสงรำไรนะครับ ซึ่งในสวนยางของผมนะครับก็มีต้นยางไม่มาก มันก็โค่นล้มตายนะครับ นี่นะครับมาดูฝั่งนี้ ก็เป็นต้นทุเรียน ส่วนใหญ่ก้านยาวนะครับมันจะทนทนน้ำขังน้ำท่วมได้นะครับผมก็เลยเอามาปลูก นี่นะครับตรงนี้ก็ได้รับแสงเต็มๆนะครับต้นยางก็ยืนต้นตาย ส่วนฝั่งนี้ผมยังตัดไม่เสร็จนะครับเที่ยงซะก่อนเดี๋ยวจะมาตัด โอกาสหน้านะครับ แล้วก็ในในคูน้ำเนี่ยมีปลาเยอะมากมายนะครับคิดว่าเดี๋ยวจะมาทงเบ็ดให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ส่วนต้นนู้นนะครับต้นสูงใหญ่นู่นก็เป็นหมอนทองนะครับก็เป็นทุกปีเคยได้นะครับลูกละประมาณแปดกิโลนะครับต้นนี้ ก็ใกล้จะออกดอกแล้วนะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยน้ำหมักต่างๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบใจกันนะครับ ปลูกพืชร่วมยางโดยการปลูกต้นทุเรียนนะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ